ทหารไทยทำลายฐานที่มั่นกระเช้าบันไดเสาเรดาร์ทิ้งปักธงชาติไทยบนยอดภูมะเขือทหารกัมพูชาดับ10 นายข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาทุกคนไปดูรายงานข่าวจากหน่วยความมั่นคงของทัพภาคที่2ระบุว่าทหารไทยปักธงชาติไทยบนยอดภูมะเขือเรียบร้อยแล้วหลังจากที่ทหารกัมพูชาบุกรุกใช้กำลังทหารเข้ามายึดเอาไว้โดยเคลียร์พื้นที่ยอดมะเขือเรียบร้อย 90% พร้อมตอบโต้ทันทีหากกำลังทหารกัมพูชารุกล้ำเข้ามาส่วน 10% จะดำเนินการช่วงเวลา 10 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกาพร้อมทำลายฐานที่มั่นกระเช้าเสาเรดาร์และบันไดเหล็กที่ทหารกัมพูชาทำขึ้นบนภูมะเขือให้สิ้นซากจากนั้นจะนำกำลังใหม่เป็นกองร้อยทหารราบตั้งกำลังหน้าแนวเพื่อให้กำลังชุดปฏิบัติการในช่วงเช้าได้พักผ่อนนอกจากนี้จะเสริมกำลังอาวุธหนักขึ้นสนับสนุนสำหรับการทำลายกระเช้าเสาเรดาร์และบันไดเหล็กจะดำเนินการเวลา 14 นาฬิกาเนื่องจากรอสนับสนุนวัตถุระเบิดทั้งนี้ผู้เสียชีวิตฝ่ายทหารกัมพูชา 10 คนสามารถตรวจยึดยุทโธปกรณ์ได้จำนวนมากต่อมาพันเอกฤชชาสุขสุวานนท์รองโฆษกกองทัพบกยืนยันว่ากองทัพบกได้รับรายงานจากกองทัพภาคที่2ว่าเมื่อเวลา 9:20 น.ได้มีการเชิญธงชาติไทยขึ้นสู่ยอดภูมะเขือหลังจากที่ทหารไทยเปิดปฏิบัติการเข้าตียึดพื้นที่ภูมะเขือซึ่งเป็นบริเวณที่ฝ่ายทหารกัมพูชาวางกำลังไว้อย่างหนาแน่นและสามารถยึดพื้นที่ได้สำเร็จเมื่อช่วงเย็นของเมื่อวานนี้อย่างไรก็ตามยังคงมีความพยายามจากฝ่ายกัมพูชาในการเข้าตีเพื่อแย่งยึดพื้นที่คืนอย่างต่อเนื่องโดยมีการระดมยิงปืนใหญ่และเตรียมการจัดกำลังเข้าตีโต้ตอบฝ่ายไทยขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ